สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้องพาท่านผู้ชมมาซักพรมค่ะเป็นสถานที่ซักพรมที่ทางจังหวัดจัดไว้ให้ประชาชนได้ซักพรมกันในช่วงฤดูร้อนนะคะ อันนี้ผมต้อมจะสาธิตผืนเล็กนะคะเพื่อความรวดเร็วค่ะ ก่อนอื่นนะคะเอาพรมมาแล้วก็เปิดน้ำค่ะอันนี้นะคะต้องเปิดน้ำให้ดูนะคะ เป็นท่อแป๊บ แล้วก็เจาะเป็นรูนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีแบบสายน้ำใหญ่ และอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีแปรงนะคะมีถังตักน้ำเพื่อที่เราจะได้เอาผสม อันนี้เป็นสบู่นะคะท่านผู้ชมสบู่ตัวนี้เป็นสบู่ที่ ทำมาจาก ธรรมชาติค่ะต้นสนนะคะต้นสนแม่นติ อันนี้ พอเราใช้ตัวนี้เราสามารถปล่อยน้ำที่เราซักล้างพรมเนี่ยลงไปตามแม่น้ำธรรมชาติได้เลยนะคะเดี๋ยวก็จะเกิดการย่อยสลายซึ่งไม่มีพิษ ไม่มีสารตกค้างนะคะเพราะว่าที่นี่ เขาจะมีกฎระเบียบห้ามใช้ ผงซักฟอกอย่างอื่นนะคะยกเว้นสบู่ธรรมชาติตัวนี้ค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องซัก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 ก่อนนะคะ เปิดน้ำค่ะเปิดน้ำ จริงๆตัวนี้ต้มซักไปแล้วนะคะแต่ว่าเอามาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ถ้าผืนใหญ่มันจะนานค่ะถ้าผืนเล็กมันก็จะไวขึ้นนะคะ น้ำที่อยู่ข้างล่างตัวนี้นะคะเราเปิดแล้วเราก็แช่พรมไว้นะคะแล้วทีนี้ พอเราเสร็จเรียบร้อยเราก็เปิดน้ำทิ้งค่ะมันจะมีที่เปิดอยู่นะคะ สะดวกสบายค่ะท่านผู้ชม มันมีทั้งพรมเล็กแล้วก็พรมใหญ่ถ้าพรมใหญ่ก็จะใช้ของตัวอย่างนี้นะคะเปิดใส่กันเลยค่ะวางพรมยาวเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะคะท่านผู้ชม ทางจังหวัดเปิดให้บริการมีกฎระเบียบก็คือ เปิดให้บริการตอน6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรีดพรมกันค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้อมจะยกกล้องตามไปนะคะที่รีดพรมอยู่ด้านนู้นค่ะ เดี๋ยวต้อมยกกล้องไปสะเทือนหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ มีคนไทยมาซักอยู่คนหนึ่งค่ะ วันนี้ฝรั่งไม่มากันนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านู่นเป็น ห้องน้ำ นะคะ ห้องน้ำแล้วก็ ปั๊มน้ำที่ เอาขึ้นมาซักนี่แหละค่ะ มองเห็นไหมเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องไปเดินดูก่อนนะคะ ทัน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 เห็นไหมคะอ๋อเห็นค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมสถานที่ตรงนี้เนี่ย เป็นที่ที่วางพรมผืนใหญ่ ๆ เพื่อที่จะรีดน้ำออกนะคะ เพื่อว่าให้ผมแห้งไวค่ะ อันนี้ต้องใช้ผืนเล็กสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ถ้าผืนใหญ่มันจะใช้เวลานานมากค่ะ กลัวคลิปจะยาวเกินไป ต้องดันให้พรมเข้ามาหา ลักษณะจะเหมือนกับเราหนีบปลาหมึกนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ต้องเอาเข้าข้างในแล้วนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม มันก็จะค่อยๆเลื่อนมาแล้วน้ำมันก็จะไหลลง แล้วพรมก็จะตกลงมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปตาก ด้านหลังค่ะ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมเอ่ย อันนี้จะง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นผืนเล็ก เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม เบาแล้วก็แห้งมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้อมจะเอาไปตั้งให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ที่ตั้งพรมเราไอ้ที่ซักที่ตากพรมเราเป็นยังไง ไปกันค่ะ สะเทือนไหมคะ ก็มีประชาชนตากพรมไว้เยอะเลยนะคะ ที่นี่ไม่มีหายค่ะ ถ้าไม่มีใครขโมย <laughs> ไม่หายนะคะ ถ้าไม่มีขโมย แต่ส่วนมากก็ไม่หายกันค่ะ แข็งแรงค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องตากตรงนี้ดีกว่า ก็จะตากกันไว้แบบนี้ค่ะ จนกว่าแห้งแล้วก็มาเก็บ ค่ะ เป็นไงคะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องหันให้มองรอบๆนิดนึงว่าผมเยอะไหม ไม่รู้ภาพเป็นยังไงเนาะ ถ้าเสาร์อาทิตย์อะก็จะเยอะนะคะ วันนี้นี่ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีคนซักตอนเย็น ก็จะมีหลากหลายนะคะ ท่านผู้ชม มีหลาย พื้นที่ มีหลายโต๊ะนะคะ อย่างตัวนี้ค่ะ เป็นที่ที่สำหรับซักพรมยาวนะคะ เขาจะใช้ไม้พาดยาวๆ แล้วสามารถที่จะเอาผมแช่ไว้ข้างล่างได้ แล้วด้านนู้นก็เป็น ซักแบบผมสั้นๆค่ะ เดี๋ยวต้อมขอตั้งกล้องก่อนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะ การซักพรมของประเทศฟินแลนด์ สะดวกสบายง่ายนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปซักพรมต่อค่ะ